เรื่องของ ก็ซื้อได้แต่คนละวิธี
สะพายใบเดียวกันแต่ว่าความสวยมันขึ้นอยู่กับไม้แขวนมากกว่า
กำลังดำเนินการไม่ให้แม่ทราบ แล้วไงอ่ะก็เอาเงินไปใช้อย่างอื่นอ่ะ
นี่ก็เงินของฉัน
ก็ตังเราจะใช้ยังไงก็ได้
บางคนเขาชอบมาเหยียดคนอื่นอะว่าแบบซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมแต่คุณซื้อแบบ 0% 10 เดือน
ไม่ผิดอะไรนะครับ เงินที่เอาไปผ่อนเอามาต่อยอดอย่างอื่นได้เรื่องของ ก็ซื้อได้แต่คนละวิธี
ไม่ผิดค่ะไม่แคร์แล้วไงอ่ะก็เอาเงินไปใช้อย่างอื่นอ่ะแต่สุดท้ายก็ผ่อนครบเหมือนกันก็มีเหมือนกัน
คือมันเป็นสิทธิ์ของเขาค่ะที่แบบเขาจะทำอะไรกับเงินเขาก็ได้อะไรแบบไม่แคร์ค่ะเดินหนีเลย
เป็นสิทธิ์ของเขาครับที่แบบว่ามันเป็นเงินของเขาปีนึง2 ปีงั้นก็เป็นเรื่องของเขาครับเราไม่มีสิทธิ์จะว่าอะไรเขาครับ
ก็เป็นเรื่องของเขาแบบเขาจะจ่ายยังไงก็เรื่องของเขา
มันเงินเขาชีวิตเขาสอกหน้าเขาเลยค่ะ
สอกใส่หน้าเลย
ใช่กำลังดำเนินการไม่ให้แม่ทราบค่ะ
เป็นความชอบของเขาสุดท้ายทั้งหมดก็คือเงินของเขาค่ะเขามีสิทธิ์ที่จะผ่อนหรือไม่ผ่อนก็ได้ นี่ก็เงินของฉัน
ก็ตังเราจะใช้ยังไงก็ได้
ไม่ได้ไปยืมเงินเขามาซื้อ
คนที่ผ่อนนะไม่ผิดปกติไอคนที่เหยียดอะผิดปกติแล้วว่าทำไมคุณถึงมาเหยียดเรา ในเมื่อมันเป็นความสะดวกของเราไล่ไปพักก่อนทำไมถึงคิดแบบนั้นใช้ซ้ำกันอะหนูไม่ซีเรียสแต่อยู่ดีคุณมาขิงว่า เรามีนะเราจ่ายสดอะมันแบบมันตลกอะทำไมคุณต้องมาขิงวะอะไรเงี้ย
ก็เป็น option หนึ่งในชีวิตเขาครับจะผ่อนหรือสดสุดท้ายมีเหมือนกัน ต่อให้จะสะพายใบเดียวกัน แต่ว่าความสวยมันขึ้นอยู่กับไม้แขวนมากกว่า